ขั้นตอนการเลี่ยมพระหลวงปู่ศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาด เริ่มต้นจากการตรวจสอบองค์พระหลวงปู่ศิลาอย่างละเอียด ดูสภาพผิว รายละเอียดพิมพ์ และขนาดองค์พระ เพื่อให้การเลี่ยมออกมาพอดี สวยงาม และไม่กระทบองค์พระแม้แต่นิดเดียว จากนั้นทำการวัดขนาดและออกแบบกรอบเลี่ยม เลือกทรงที่เหมาะกับองค์พระ คำนึงถึงความสมดุล ความแข็งแรง และความสวยงาม ให้กรอบช่วยขับพลังและคุณค่าขององค์พระออกมาอย่างเต็มที่ เมื่อแบบพร้อมแล้ว เข้าสู่ขั้นตอนตัดกรอบและขึ้นรูปตัวเรือนอย่างประณีต ทุกจุดเน้นความเรียบร้อย และความแน่นหนา เพื่อรองรับองค์พระได้อย่างมั่นคง ต่อด้วยการจัดองค์พระเข้ากรอบ วางตำแหน่งให้องค์พระตั้งตรง ได้ศูนย์ ไม่เอียง ไม่กด ไม่บีบ ให้พระอยู่สบายและดูสง่างามที่สุด หลังจากนั้นทำการประกบฝาหน้าฝาหลัง และเก็บขอบงาน ตรวจเช็คความเรียบร้อยรอบองค์อีกครั้ง ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนขัดแต่ง ขั้นตอนสุดท้ายคือ ขัดเงาและตรวจงานรอบสุดท้าย เก็บรายละเอียดทุกมุม ให้ผิวกรอบเนียน สวย เงางาม พร้อมใช้งานและพร้อมบูชา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ก็ได้งานเลี่ยมพระหลวงปู่ศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาด ที่ทั้งสวย แข็งแรง และตั้งใจทำด้วยความเคารพในองค์ครูบาอาจารย์ งานเล็กงานใหญ่ทำด้วยใจทุกองค์ ฝากร้านโกดังเลี่ยมพระของเราด้วยนะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนครับ